สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะค่ะ วันนี้นะคะเอกก็คือโชว์รูมก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราเปิดกันนะคะย้ำนะคะหนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาทำการที่เตรียมที่จะส่งเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลัง ห้าจุดศูนย์ คันนี้ให้กับลูกค้าคือรถคันนี้จะขึ้นสไลด์วันนี้นะคะ แล้วก็ทางลูกค้าคุณหนุ่มจะรับรถพรุ่งนี้เช้าค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่า ห้าจุดศูนย์ เนี่ยเอยังไม่เคยพาเพื่อนๆไลฟ์ชมกันเต็มๆนะคะ ก็เลยขออนุญาตคุณหนุ่มคุณลูกค้านะคะ ว่าขออนุญาตไลฟ์ให้เพื่อนๆชมกันนิดนึงนะคะสำหรับ ห้าจุดศูนย์ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างนะคะ ถ้าจะมองจากสายตาภายนอกแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นความแตกต่างกันเลยนะคะสำหรับตัว Mustang นะคะ นอกจากสีที่เป็นสีใหม่ อาจจะมองไม่รู้เลยว่าเอ๊ะทำไม สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันทำไมไม่มีอะไรแตกต่างกันเหมือนกับตัว สองจุดสาม EcoBoost เหตุผลหลักๆคือมันคือรถ Muscle Car รุ่นใหญ่ ซึ่งรถรุ่นใหญ่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของเอกลักษณ์ในเรื่องของ body เอ่อประมาณนี้ แต่สิ่งที่มีเพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือว่าจะมีระบบเกียร์นะคะที่เป็นระบบเกียร์ใหม่ ช่วงล่างนะคะเป็นช่วงล่างแบบใหม่นะคะ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์แบบใหม่ ซึ่งจะให้ความเอ่อที่ เขาเรียกว่าถ้าซอฟต์แวร์ก็คือจะให้ความข้อมูลนะคะที่มันมากขึ้นนะคะณปัจจุบันนะคะส่วนช่วงล่างนะคะเป็นระบบตัวใหม่พร้อมด้วยเกียร์ตัวใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้หาช่วงล่างก็จะเกาะถนนมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับตัวนี้และตัว ห้าจุดศูนย์ ที่มาเป็น standard ของเราเลยนั่นก็คือเบาะจะต้องเป็นเบาะ Recaro Recaro นะคะช่วงล่างก็จะเป็น Magneline นะคะก็คือเป็นระบบช่วงล่างไฟฟ้าปรับเองอัตโนมัติค่ะสำหรับตัว ห้าจุดศูนย์ นะคะตัวนี้นะคะเอาละค่ะก็พาชมรอบคันเลยนะคะคันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์ ห้าพัน ซีซี วี แปด สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าที่ ห้าพัน อ่าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบนะคะต่อนาทีนะคะแล้วก็แรงบิดนะคะจะได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตรที่ สี่พันหกร้อย รอบค่ะสำหรับคันนี้แรงจุใจกันไปเลยนะคะ ค่ะแม็กนะคะจะเป็นลายนี้ค่ะแม็กขอบ สิบเก้า ค่ะสำหรับตัว Mustang ห้าจุดศูนย์ โอ้โหเอชอบมากนะคะเอว่าตรงนี้มันดูเท่ๆ โลโก้เชิญชวนนะคะเพื่อนๆมาขี่ม้ากันค่ะนะคะขี่ม้านะคะอย่าโดดนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะนี่เลยค่ะเอจะมีเป็นรถมือสองนะคะ เป็นกับโครงการรถมือสองจากผู้ใช้งานจริงนะคะ จากลูกค้าของเราที่เอามาร่วมโครงการนะคะ คุณเอ๋ช่วยลูกค้าค่ะ คือตอนนี้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ลูกค้าของเราหลายท่านนะคะ บางคนเอารถมาเทิร์น บางคนก็คือช่วยให้เอ๋เอารถมาช่วยขายหน่อยนะคะ เพื่อบรรเทานะคะในด้านของเศรษฐกิจนะคะในธุรกิจของตัวท่านลูกค้านะคะ เรายินดีช่วยเสมอค่ะ นี่คือ AEY Auto ที่บริการจากหัวใจค่ะนะคะค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ลองชมดูเบาะ Recaro ค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่า ห้าจุดศูนย์ เนี่ยเสียงคำรามมันโอ้โหแบบสุดจริงอ่ะสุดจริงๆนะคะ เร้ามากนะคะ เร้าใจจริงๆค่ะ ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะ Recaro ซึ่งถามว่า สองจุดสาม มีไหมเบาะ Recaro สองจุดสาม มีค่ะ ถ้า สองจุดสาม EcoBoost ของเราก็จะมีเป็นบางคันนะคะ ที่เราใส่เบาะ Recaro มาก็คือถ้าเอาเบาะ Recaro ก็เพิ่มขึ้นอีก สองแสน เนื่องจากเบาะ Recaro เนี่ยมันหายากมากนะคะ และในช่วงที่วิกฤตไวรัสระบาดกันณตอนนี้นะคะ ก็ต้องพูดเลยค่ะว่าเอ่อมันทำให้ ของยิ่งมายากมากขึ้นนะคะ เพราะโรงงานหลาย ๆ ที่ก็มีการปิดด้วยค่ะ เอว่าก่อนอื่นเดี๋ยวให้รถมือสองสไลด์เข้ามาก่อนเลย เพราะเดี๋ยวถนนจะรถจะติดกันนะคะ ให้รถมือสองเข้ามาก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราพาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลัง ต้องบอกว่าบ้าพลังด้วยค่ะ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเบนซ์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโครงการเอช่วยลูกค้าค่ะ จะเป็นเบนซ์รุ่น GLE สี่ห้าศูนย์ Coupe นะคะ ที่บอกเลยค่ะว่าในเมืองไทยเนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้น มาด้วยออปชั่นแบบล้นๆนะคะ เต็มๆเลยเป็นปี หนึ่งหก ค่ะ เป็นรุ่นตัวนำเข้าจาก Mercedes-Benz นะคะค่ะออปชั่นจริงๆก็คือเป็นรุ่น สามพัน นะคะเพราะว่าถ้าเบนซ์ GLE ทั่วไปที่เราเห็นวิ่งวิ่งกันทั่วไปจะเป็นรุ่น สามห้าศูนย์ นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว สี่ห้าศูนย์ เลย และ Cayenne คันนี้ค่ะ Cayenne คันนี้จะต้องพูดเลยค่ะว่าออปชั่นแน่นจริงๆ เป็นรถปี หนึ่งสาม นะคะสำหรับตัว Cayenne มีขายดาวด้วยนะคะสำหรับตัว Cayenne ค่ะขายดาวด้วย เดี๋ยวเอกค่อยดูรถอีกทีนึงก่อนหน้านี้เอกส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจรถกันมาแล้วนะคะถึงรับปากกันคุยตกลงราคาแล้วก็เอารถมาเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาชมนะคะ ให้สไลด์ลงก่อนแล้วมาดู Mustang กันต่อดีกว่า ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมรถมือสองต่อ เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาชมกันต่อ เดี๋ยวเอ่อเรามาเบิ้ลเครื่องกันหน่อยมา เอ่อช่างอ๋อตรวจรถอ่าคุณอุ๊มา เบิ้ลหน่อย ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณหนุ่มนะคะ และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการรักษาระยะห่างกันนะคะ ขอให้หมดโควิดก่อนค่ะ แล้ว บอกเลยค่ะ เดี๋ยวเอ๋จะตามไปเยี่ยมนะคะ หรือว่าเวลามา service กันก็จะได้มาเจอกันนะคะ ก็ช่วงนี้หลายคนอยู่บ้านเบื่อแล้วนะคะ คิดไหมคะว่าถ้าหมดโควิดแล้วอยากจะทำอะไรที่แน่นอนแน่นอนแน่ๆเลยนั่นก็คือท่านอยากจะไปเที่ยวนะคะ ถ้าอยากไปเที่ยวนะคะ ถ้ามีความพร้อมหารถคันใหม่ไปเที่ยวในครอบครัวให้สนุกสนาน เข้ามาติดตามเราได้เพิ่มนะคะที่ AEY Auto Import นะคะ ชมรถสวยๆที่มีหลากหลายจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ขอเบิ้ลหน่อยค่ะ อ่าใส่โหมดหรือยังคะ ใส่โหมดหรือยังคะ ใส่ไม่เป็นอีก เป็นเซลล์ภาษาอะไรฮะ คุณอู๊ดเดี๋ยวจะโดนค่ะ ไม่ค่ะ ใส่โหมดค่ะ มันจะเป็น exhaust mode นั่นน่ะ เข้ามาที่ exhaust mode อ่า แลกแท็ก อ่ะ โอเคค่ะ <laughs> คุณอู๋กลัวเจ็บเหรอคะ <laughs> คุณอู๋เชิญลงค่ะ คุณอู๋ <laughs> เชิญลงค่ะ <laughs> กลัวกลัวเจ็บค่ะ คุณอู๋กลัวกลัวคันเร่งเจ็บค่ะ เข้าไปเบิ้ลหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ คุณหนุ่มเดี๋ยวรถสไลด์จะมาตอนห้าโมงนะคะ รับคันนี้กลับไปไปเพื่อเอาไปไว้ที่ที่โกดังก่อนนะคะ แล้วก็ก็จะมีเดี๋ยวเราจะมีการฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเอาขึ้นสไลด์ค่ะ อืม อ่ะอ่ะไม่เป็นไรพอก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> เอาละค่ะนะคะ ก็อยากขับให้สุดนะคะ มาสะดุดที่รถของเรานะคะ นี่ค่ะ จี ที ค่ะ เปิดฝาห้องเครื่องเลย เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องหน่อย คือปี หนึ่งเก้า ปี สองศูนย์ จะมาด้วยเครื่องเสียงนะคะ จะเป็น บี แอนด์ โอ นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จะมีซับวูเฟอร์นะคะ อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เบื่อไหมคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคน แต่ก็เหมือนกับเอ็มไม่ได้ห่างหายนะคะ เอ็มก็ผุบโผล่ผุบโผล่มาให้เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตลอดนะคะ หรูมากนะคะ เลคโลนะคะ อยากขับแบบว่ารถแข่งอะค่ะ คือรถมันแรงนะคะ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้าเนี่ย เวลาขับเนี่ยต้องพูดเลยค่ะว่าสำหรับเบาะ Recaro เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่าโอบกระชับตัวเราในการเข้าโค้งนะคะ เข้าโค้งเอ่ย อะไรเอ่ยเงี้ยค่ะ มันก็จะกระชับตัวเรานะคะ ให้นิ่งไม่หลุดโค้งค่ะนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูห้องเครื่องกัน เครื่องแน่นมาก นี่เลยค่ะ ห้าจุดศูนย์ นะคะ จี ที Mustang ม้าปานหนุ่ม ขุมพลัง อ่ะ คันนี้ต้องบอกว่าพลัง เอ่อ มหาศาลดีกว่าค่ะ พลังช้างสารนะคะ สำหรับตัว ห้าจุดศูนย์ ค่ะ ก็รถ Muscle Car นะคะ ที่ อ่า เป็นความฝันของใครหลายๆคนหากมีความพร้อมนะคะ ก็เรียนเชิญเลย เดี๋ยวเอพาชมข้างในอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็ เอ่อ จะเป็นอย่างที่พูดไปนะคะว่า เอ่อ สำหรับตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ยนะคะ ก็จะมี อ่า เพจนะคะ ที่ว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ เอ่อ คันนี้เนี่ยค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ ค่ะ นี่คือตัว สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโหมดนะคะ การขับขี่ก็คล้ายๆกับตัว เอ่อ ของตัว สองจุดสาม นะคะ มี My Mode Exhaust Mode Track นะคะ ก็คือ My Color คือตัวนี้เนี่ยต้องพูดเลยค่ะว่า เอ่อ มันสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ สีภายในได้ Ambient Light ภายในนะคะ โหมดการขับขี่ก็จะมีทั้ง อ่า เดี๋ยวนะคะ ปกติเนี่ยเราจะขับเป็น normal mode อ่ะล่ะค่ะ เดี๋ยวให้ดู normal normal นะคะ ก็จะมีโหมดการขับขี่ normal sport นะคะ ค่ะ sport อ่า rack tag ค่ะ Dark ซึ่งจะเป็นโหมดที่สำหรับขับขี่ให้สนุกมีความสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็มีเพิ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือเป็นตัว เอ่อ Snow นะคะ ซึ่ง เอ่อ โหมด Snow เนี่ยก็คือสำหรับ อ่า พื้นผิวลื่นนะคะ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้ตัวเครื่องยนต์นะคะ มีความหนืดมากขึ้นนะคะ เพื่อให้รถ เอ่อ พลังของตัวมหาศาลกำลังแรงม้าตัวนี้นะคะ ให้รถมีการเกาะถนนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณหนุ่มนะคะ และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto ขอให้ขับรถคันนี้ให้มีความสุขและก็สนุกสนานด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่อนุญาตให้วันนี้เอรีวิวอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะให้เด็กเขาขับรถเข้าไปเพื่อเอ่อเอาไปฆ่าเชื้อกันนะคะ เตรียมเดี๋ยวรถสไลด์จะมารับตอนประมาณห้าโมงห้า ห้าโมงเย็นค่ะ เพื่อไปเก็บไว้ที่โกดัง เพราะว่าคุณหนุ่มมีเลิกรับรถเช้ากลัวช่วงเช้าเดี๋ยวรถติดเอ่อเวลานะคะ ก็เลยให้มารับวันนี้เลย อ่า ทีนี้เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเอให้พาชมรถมือสองไปคร่าวๆก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ขับเข้าไปเลยค่ะ ไปทำความสะอาดอ่าพ่นฆ่าเชื้อได้เลย เพราะเดี๋ยวรถสไลด์จะมาตอนประมาณห้าโมงเย็นแล้วเอาละค่ะนี่เลย สำหรับรถสองคันนี้นะคะเอยังไม่ได้ตรวจสอบเอง แต่มีการส่งเจ้าหน้าที่นะคะ พนักงานนะคะ ไปตรวจสอบรถทั้งสองคันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถมือสองนะคะ กับโครงการเอช่วยเหลือลูกค้านะคะ ก็ท่านใดสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามา เอพูดเลยนะคะว่าสองคันเนี้ยออปชั่นมันเทพจริงๆออปชั่นมันเยอะจริงๆเอ่อคุณอ๋อช่วยดูช่วยดูหน่อยนะคะมีมีเพื่อนเพื่อนถามอะไรกันมาไหมคืออยากดูตรงไหนรายละเอียดยังไงช่วยดูกันนิดนึงนะคะ ค่ะ สักครู่นะคะ ใครถามอะไรมา อ๋อค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ มาต่อนะคะ เดี๋ยวเอพาชมนิดนึงนะคะสำหรับ Cayenne คันนี้ ราคานะคะ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เป็นรถเอ่อปีหนึ่งสามนะคะ เป็นรถปีหนึ่งสามขายดาวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น เปลี่ยนสัญญาได้นะคะ คันนี้ยังมีไฟแนนซ์เหลืออยู่ และผ่อนต่ออีกเดือนละ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบแปด บาท ยี่สิบ งวดนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ คันนี้ชื่อเอค่ะ การันตีนะคะสำหรับตัว Cayenne ตัวนี้นะคะ เอส ยู วี ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะคะ วันนี้ไลฟ์หลายคันเนี่ยเออาจจะบอกได้ไม่ละเอียดนัก แต่ให้ชมคร่าวๆก่อนแล้วก็ทักเข้ามานะคะที่ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ช่วงนี้นะคะโทรเบอร์มือถือนะคะ เพราะว่าโทรโชว์โชว์รูมจะไม่มีคนรับค่ะนะคะ โทรมามือถือได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์ at เอ อี วาย Auto นะคะ เราให้ข้อมูลอย่างรวดเร็วค่ะ เอาละค่ะมาชมกันนะคะว่าออปชั่นมีอะไรบ้าง ค่ะ เบาะค่ะ แล้วก็มีทีวีหลังด้วยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น Cayenne S Hybrid นะคะ ค่ะ นี่เลย อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะคะ ส่วนออปชันรายละเอียดจริงๆอ่ะ เครื่องเสียง Bose นะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสิบสี่เวค่ะ สวยมาก แล้วก็ไมล์ค่ะ ดูไมล์กันนิดนึง ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ กิโลนะคะ วิ่งน้อยมาก ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ กิโลค่ะ มีการเช็คระยะด้วยล่าสุด เช็คระยะไปที่ครั้งล่าสุดนะคะ เช็คระยะไปที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราชมต่อนะคะ เรามาชมเป็นตัว GLE นะคะ ที่เอ๋บอกไปนะคะ ว่ารถคันนี้มีไม่กี่คันในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ เป็นรถปีหนึ่งหกนะคะ ในราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น คันนี้ไม่มีไฟแนนซ์นะคะ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ก็เอ๋บอกเลยค่ะ ถ้าเครดิตดีจัดได้เต็มจำนวนเลยนะคะ เพราะราคาเนี่ยเราไม่ได้ขายแพงนะคะ ก็คือเอ่อราคาเราตั้งแบบกลางๆนะคะ ให้ตัดสินใจได้ง่าย เพื่อว่ารถจะได้ขายไว แล้วก็เป็นโครงการที่เราช่วยลูกค้าด้วยนะคะณช่วงนี้ นี่นะคะ คันนี้เป็นตัว สี่ห้าศูนย์ ซึ่งเอ่อออปชั่นแน่นจริงๆนะคะ สีดำพิเศษนะคะเบาะก็สั่งเป็นพิเศษ เบาะเป็นสี two-tone นะคะ พิเศษเลยสำหรับตัวเบาะค่ะ แล้วก็รถวิ่งไป สี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะคะโซนนี้สามารถเช็คได้รถออกจากเบนซ์ไทยแลนด์ค่ะ สวยมาก แล้วก็เป็นตัวพิเศษรุ่น สี่ห้าศูนย์ เครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงจะเป็นเดี๋ยวนะคะ ตรงไหนเอ่ย อ่าโอเค เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงพิเศษ บี แอนด์ โอ ค่ะ มีทีวีหลังด้วย เห็นตอนที่คนไปดูรถนี่เลย ก็ถือว่าเต็มแน่นสุดๆจริงๆเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ถือว่ารถสวยนะคะ ก็ใครสนใจยังไงทักกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ และเดี๋ยวก่อนจบนะคะ ก็คุณช่างกล้องก็พาชมรอบคัน แล้วก็เดี๋ยวให้เขาขับเข้าไปดูการขับขี่ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดี ชื่อเอ๋นะคะ การันตีค่ะ สนใจทักมานะคะ หากสนใจแล้วหากกลัวพลาดรถนะคะสองทั้งสองคันนี้นะคะ สนใจคันไหนก็ได้ หากกลัวพลาด ก็สามารถโอนเงินมาวางมัดจำไว้ก่อนนะคะ เราปิดการขายให้ท่านทันทีนะคะ ก็รถเรามาไวไปไวจริงๆค่ะ สนใจรีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ และนัดมาชมรถรถไม่สวยจริงอย่างที่เอไรเราคืนเงินจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะ เอาละค่ะนี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆก่อนค่ะ สวยมากมาย ช่วงนี้ก็ต้องใช้แมสนะคะ เอาละค่ะพาชมนิดหนึ่งอ่ามาอีกคันหนึ่งแล้ว <laughs> เอาว่าจะจบแล้วมาอีกคันหนึ่งค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นมินิถอดหน้ากากแล้วกำลังจะเดินขึ้นค่ะคันนี้เป็นมินินะคะรุ่นอ่า John Cooper Works นะคะปีเอ่อ รถปีหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ขายแล้วนะคะคันนี้ลูกค้าจับจองมาแล้วแล้วก็เราก็เลยเพิ่งให้สไลด์ไปรับรถมาค่ะท่านเจ้าของก็เพิ่งจะสไลด์ส่งมาแต่ว่าขายแล้วค่ะให้ชมกัน สำหรับลูกค้า เอ อี วาย ทุกท่านนะคะที่ตอนนี้มีปัญหานะคะในเรื่องของเอ่อภาวะเศรษฐกิจต้องการที่จะเอารถมาฝากเราขายให้ได้ราคาดีกว่าไปขายตามเต็นท์ก็ทักกันเข้ามาค่ะเอยินดีช่วยลูกค้าจากใจจริงๆหาผู้ซื้อให้ได้ราคาดีๆแน่นอนหรือว่าไม่อยากขายอยากจะแบบได้เงินคืนบางส่วนนะคะก็เดี๋ยวเราปิดไฟแนนซ์เปลี่ยนไฟแนนซ์ให้ใหม่ก็ได้นะคะก็อาจจะต้องดูด้วยค่ะว่าท่านผ่อนไปเยอะแค่ไหนนะคะสามารถที่จะมาจัดไฟแนนซ์ใหม่ได้โครงการนี้เอทำมาเพื่อลูกค้าสู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าที่ขอนแก่น จับจองไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มันเป็นตัวรุ่นพิเศษนะคะสำหรับตัวมินิ John Cooper Works ตัวนี้ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วอ่ะพาชมรอบคันนิดนึง เพราะว่าลูกค้าที่ขอนแก่นที่ซื้อเอาไว้นะคะ ก็จะได้เห็นว่ารถมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมีการตรวจสอบทำความสะอาดภายในภายนอก แต่รถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแค่ล้างอย่างเดียว แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคให้นะคะ เดี๋ยวจะล้างช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็ ล้างตู้แอร์ค่ะ ไม่ใช่ช่องแอร์ <laughs> ค่ะ แล้วก็ส่งมอบกันวันที่ แปด นะคะรถมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอกจะตรวจสอบด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ รถสวยๆ สภาพดีๆ ชื่อเอกการันตีนะคะ มากันอีกแล้วจ้า ขายเป็นแม่ค้าเลย <laughs> สมัยก่อนขายโรตีไง <laughs> เอาละค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆลาจริงๆแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ